ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ทะเลทรายดำ อีกหนึ่งไฮไลท์ของไอซ์แลนด์ ทะเลทรายดำ ธรรมชาติจริงๆให้ดูทรายนะครับ นี่ครับทราย นี่ครับจะพาไปดูทรายดำ ครับไม่เหมือนทรายบ้านเราครับบ้านเรานี่ ทรายละเอียด
ไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยเอาวิวนั้นดูดิเห็นปะเห็นทั้งนู่นเลยทั้งน้ำแข็ง ทั้งอันนั้นเลย เอาแบบเหมือนมาเชียนอะมาเชียนรู้จักไม่เห็นอะ
ไป 1 นาทีละโอเคนะครับไปดูอีกตอนต่อไป